ใช้ของคุณภาพดีขึ้นมานิดนึง ผู้บริโภคจะได้ไม่ต้องไปมีปัญหาการบริการเนี่ยยังสู้ค่ายญี่ปุ่นยังไม่ได้ แต่ว่าความแปลกอย่างหนึ่งประกันเนี่ยให้ไปเข้าศูนย์รถกู บี วาย ดี แต่ว่าให้ไปเข้าศูนย์ Toyota
ก็
ไม่ได้เรื่อง
<laughs> สวัสดีครับกันเองกับกันซีนวันนี้ อี พี สอง นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาพูดคุยสไตล์กันเองกับผู้ใช้จริงรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ที่ต้องบอกว่าขายดิบขายดีมากๆนะครับ เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นาน แต่ว่ากวาดยอดขายเป็นโนหนึ่งของรถยนต์ ev ในไทยเลยครับ กับคันนี้ byd Dolphin นะฮะและวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ เชิญเข้ามาเลยครับกับคุณโชตะนะครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ครับ ก็ชื่อโชตะนะครับ ก็เป็นผู้ใช้ BYD Dolphin Extended Range นะครับ ก็ใช้มาได้ประมาณเกือบเกือบปีหนึ่งแล้วนะครับ
โอเค ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ใช้เป็นรายแรกๆของรถที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับ วันนี้คัดตัวมาเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ใช้งานมาประมาณเกือบปีเนาะประมาณสิบ
ครับ
เดือน สิบเอ็ด เดือนประมาณนี้นะครับ
ครับ
ผมก็เลือกมาเพื่อจะมาสอบถามพูดคุยปัญหาที่เจอหรือว่าใช้จริงแล้ว feeling เป็นอย่างไรนะ โอเคครับ ทีนี้มาดูกันว่า เออ เชื่อว่าหลายๆคนเองก็ต้องย้ายมาจากรถน้ำมันเนาะทีนี้อยากทราบว่าเออเพราะเหตุผลอะไรทำไมถึงเลือกมาใช้รถยนต์
อืม
ev เป็นคันล่าสุดครับ
ก็ที่เหตุผลที่เลือกใช้รถ ev นะครับก็ส่วนหนึ่งหลักๆเลยก็คือเรื่องค่าน้ำมันครับ
อืม <laughs>
ก็เพราะว่าคันเก่าเป็น
อ่า
ซี อาร์ วี จี สี่
อ๋อ Gen สี่
แล้วค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในเรื่องของการกินน้ำมัน
อืมอืม
แปด โลลิตร เก้า โลลิตร
<laughs> ใช่เพราะ
เจอกันประจำเลย
ซี อาร์ วี มาหดเหลือรถไซส์แจ๊สแบบนี้
อ่ะ อ่ะ
นะครับ มีอะไรที่แบบว่ารู้สึกแตกต่างในการขับขี่ไหม
ก็ รู้สึกนะครับ เพราะว่าตอนแรกๆไซส์มันแตกต่าง
อ๋อ
แล้วด้วยความที่มันเป็นรถครอบครัว เราใส่ของเราใส่อะไรได้เยอะมันก็ต้องปรับตัวนิดนึง
จริง
แต่ว่าโดยปกติหลักๆก็คือขับรถคนเดียว
แต่มาเป็นไซส์นี้ก็ต้องเข้าใจได้ว่าต้องเล็กหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะขับหนึ่งคนสองคน ดังนั้นคันนี้ก็ไม่แปลกที่จะเป็นเอ่อออปชันล่าสุดเพราะว่าหนึ่งราคา
ราคา
ได้นะ
ราคาจับต้องได้ง่าย
ใช่แล้วก็ออปชันดีใช่ไหมรวมถึงระยะทางก็วิ่งได้
ครับ ก็โอเคนะครับประมาณสัก
โอเค
สี่ร้อย ได้ไม่ยากเลย
อันนี้คือที่ใช้จริงใช่ไหม
ที่ใช้จริงประมาณสามร้อยเก้าสิบ
โอเค
สี่ร้อย
โอเค extended range นะครับ เป็นตัวที่เขาเคลมไว้ว่าวิ่งได้ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จนะ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี
สี่
มาตรฐานที่เรียกได้ว่าเป็น
Not even damn close
<laughs> ไม่ได้ใกล้เคียงหาเหวอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมฟังจากชื่อนะครับ
ครับ
คุณโชตะ ทุกคนก็ต้องพอจะเดาออกใช่ไหมครับว่าเออมีความเป็นเชื้อสายชาวญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
และแน่นอนว่าชาวญี่ปุ่นกับชาวไทยมีความคุ้นเคยนะครับ เหมือนกันก็คือเราใช้รถยนต์แบรนด์ญี่ปุ่นกันมานาน ห้าสิบหกสิบ ปีเลยเนาะ
ครับ
เออทีเนี้ยอยากรู้ว่าคิดเห็นอะไรเมื่อใช้แบรนด์จีนที่อาจจะกำเนิดมาไม่ถึง สิบ ปีด้วยซ้ำอันนี้สัมผัสได้ไหมว่ามีข้อแตกต่างอะไรระหว่างพวกมาตรฐานการขับขี่คุณภาพต่างๆ
ก็มีข้อแตกต่างค่อนข้างพอสมควรนะครับ เพราะว่าในรถ ในรถจีนเองเนี่ยแบรนด์ก็เพิ่งทำมาได้ไม่นาน อย่างที่บ้านเองก่อนจะซื้อเนี่ยก็ไปบอกพ่อว่าอ่ะเดี๋ยวจะสนใจรถไฟฟ้านะที่เป็นรถจีน ตอนแรกเขาก็ไม่เห็นด้วยอ่ะเพราะว่าเราก็รู้กันว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นเขาก็มีความแบบว่าซื้อซื้อของญี่ปุ่นดีกว่าทำไมไปซื้อของจีนอะไรอย่างงี้ก็เลยลองเช่า
เออ เออ
เอ่อ BYD Atto ทรี มาลองใช้ก่อน
อ่า
แล้วพอเขาลองขับเขาก็รู้สึกว่าคันนี้มันมันก็โอเคในระดับหนึ่ง เพียงแต่ว่าตอนนั้นที่ไม่ไปซื้อ
อือฮึ
Atto ทรี เนี่ยก็ด้วยราคาที่มันค่อนข้างห่างกันเยอะ
จริงจริง
แล้วตัว Dolphin เนี่ยจับต้องได้ง่ายกว่า แล้วหลังจากที่พอมาลองใช้เนี่ย บางอย่างรถจีนก็ก็ให้มาดีนะออปชันในบางอย่างให้มาดี แต่บางอย่างเนี่ยก็ยังสู้รถญี่ปุ่นไม่ได้
เขาพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้ Dolphin ตัวเริ่มต้นมันเท่าไหร่นะหกเก้าเก้าหกห้าเก้า
ราคาตอนนี้ก็เหลือหกห้าเก้าแล้ว
อ่าหกห้าเก้าแล้วก็ตัวนี้เจ็ดแสน
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้านะ ก็เรียกว่าเป็นราคาที่คุ้มมากนะ ก็คืออ่าเขาเป็นแบรนด์รองเขารู้ตัวว่าเป็นแบรนด์รองเขาก็พยายามยัดของยัดของทำราคามาใช่ไหมให้มันสู้ได้ คือผมเองก็มีรถจีนเหมือนกันอยู่หนึ่งคัน
อืม
<laughs> ก็รู้ดีว่ามันเป็นยังไงนะ คือเมื่อเทียบกันวัสดุ แบบเวลาเราจับข้างในเออ
ความคงทน แตกต่างกัน
เนาะพอถึงห้าปีมันเริ่มดังก๊อบแคบ
แกปก๊อปแกป
เริ่มแบบเออพลาสติกมันมีความบางกว่า
สเปคของพลาสติกก็ต่าง
ใช่ เอางี้ดีกว่าตอนนี้วิ่งมากี่โลแล้ว
อืม ตอนนี้ประมาณหมื่นห้าพันโลอ่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันโลกับประมาณเกือบหนึ่งปีอันนี้ก็เรียกได้ว่า
ก็ ไม่เยอะนะ
เออไม่เยอะเกณฑ์ปกติใช้งานที่ไหนเป็นหลักวิ่งไปไหน
ไม่ ปกติใช้งานขับไปออฟฟิศเพราะออฟฟิศอยู่แถวแถวสีลม
ออฟฟิศ สีลมนะครับที่นี่แถวแจ้งวัฒนะนะครับไปสีลม
ครับ
โหรถติดไม่เบา
ประมาณ ใช่ใช่รถติดไม่เบาก็ประมาณสามสิบโลได้ไปกลับก็หกสิบเจ็ดสิบโล
เออ สามสิบโล วันละเกือบเจ็ดสิบโล
ประมาณวันละเจ็ดสิบโล
ใช่ ถ้ารถน้ำมันเคยวัดไหมว่าค่าใช้จ่ายของน้ำมันกับคันเนี้ย แตกต่างกันเท่าไหร่
ถ้าเติมน้ำมันประมาณเดือนเนี่ยค่าน้ำมันอยู่ประมาณ แปดพัน บาท
แปดพันบาท
ตอนนี้ก็ประมาณค่าไฟก็อยู่ไม่เกินพันบาท
ไม่เกินพันเราชาร์จที่บ้านตลอด
ชาร์จที่บ้านเป็นหลัก
เดี๋ยวเราลองมาเจาะลึกในเรื่องของข้อดีข้อด้อยข้อเสียปัญหาต่างๆกับตัวรถ BYD Dolphin กันเดี๋ยวเราไปเข้านั่งข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปลองขับไปคุยไปกันด้วยนะครับ
ครับ
ตามมา
ไปกันเลยครับ
โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในรถ BYD Dolphin นะครับเดี๋ยวเราจะทำการขับไปคุยไปนะครับความจริงก็คือร้อนนะครับมานั่งตากแอร์เย็นๆกันดีกว่า
ครับ
<laughs> มาโอเคเดี๋ยวเรา
ไปไปกันเลย
ไปเลยตัวนี้นะที่ได้ลองใช้มานะครับก็พบว่ามีปัญหาเรื่องความร้อนของตัวซันรูฟไหม
ก็อืมเป็นไหมมันก็เป็นอยู่นะช่วงหน้าร้อน
หน้าร้อน
ช่วงช่วงหน้าร้อนยอมรับเลยว่าไอ้ใครบอกไม่ร้อนไม่ร้อนติดฟิล์มเนี่ยมันร้อน เออ
เนาะเออ
อย่าอย่าโกหกตัวเองมันร้อนจริง
มันเป็น
มัน
ทุกคันเขาบ่นนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นนะก็คือในไทย
มันร้อนหมด
ไม่ไม่ไหวจริง
อย่างอันนี้ก็ไปติดฟิล์มของโซลาร์การ์ดเป็นน่าจะ True, True View เป็นฟิล์มเกรดอาคาร
ๆขนาด
ก็ติดขนาดว่าฟิล์มเกรดอาคารติดแล้วก็ยังมันก็ยังรู้สึกว่าร้อนหัวจะแบบมีความอุ่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วม่านนะครับม่านมันช่วยได้เยอะไหม
ม่านช่วยได้ครับก็ปกติแล้วส่วนใหญ่จะปิดถ้าวันที่แบบแดดออกจัดๆนะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าตอนเช้าหรือตอนคืนส่วนใหญ่ก็จะเปิดเพราะมันก็จะทำให้รู้สึกว่ารถเราโล่งขึ้น
อืมโอเคนะก็หลายๆคันเดี๋ยวนี้ชอบเอาม่านออก
อืม อืม
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่ว่าคันนี้มีม่านถือว่าดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองถามเรื่อง feeling ขับขี่ดีกว่าคือตอนนี้มีหลายเสียงก็บ่นมาว่า
อืม อืม
ตัว Dolphin เนี่ยก็คือโช้คมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรนะมันขับแล้วมันรู้สึกอาการถึงย้วย
ย้วย
ใช่แล้วก็โยกโคลงไปมา
จริงครับจริง
เออ
ก็พอขับแล้วถ้าเป็นคนที่ขับรถมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อเนี่ยถ้ามาจับอาการก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Dolphin โดยเฉพาะรุ่น Extended Range เนี่ยโช้คเขาค่อนข้างที่จะย้วยแล้วก็จังหวะสปริงตัวเนี่ยมันคืนตัวมันเบ้า
อ่ามันมันมีเบามันมีเด้ง rebound ใช่ไหมใช่
มากกว่ารถคันอื่น ใช่ rebound rebound จะเยอะกว่า
เอออ่ะแล้วแล้วตัว standard เลยมันโช้คคนละสเปคกันเหรอ
ตัวโช้คจริงๆไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าตัวทั้ง coil spring อะไรต่างๆเนี่ยเข้าใจว่าเป็นคนละตัวเพราะคันนี้มันเป็น multi-link ตัว standard เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเป็น
ลืมลืม เป็น torsion beam
ตัว torsion beam
ใช่ใช่
เอ่อคานแข็ง
โอเคใช่ใช่นี่ก็คืออีกหนึ่งส่วนต่างของราคาที่ต่างกันมากว่าเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเนาะก็คือเรื่องของช่วงล่างอิสระ
อืม
ที่ตัว Extended Range เนี่ยได้มานะครับแต่ถ้า
ก็คิดว่าถ้าเอาไปเปลี่ยนโช้คนะก็หลายคนเขาก็ชอบเอาไปเปลี่ยนกัน
ใส่อะไร Head Drive
ใส่ Head Drive บ้างใส่ Pro Profender บ้าง
โอ้โห
หรือ Tein ก็มี
อืม
ก็หลายคนก็จะบอกว่ามันดีขึ้น
อ่า
การ rebound เนี่ยมันลดลงไปเยอะ
ใช่ใช่เพราะว่ามีช่วงหนึ่งไปสิงอยู่ในกลุ่มเจอแต่คนโพสต์เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนโช้คก็คือโหใส่โช้คแต่งกันเต็มเลยเพราะว่าเขาอยากจะให้มันมุดมันขึ้นนะเนาะเออ
อืม ใช่ใช่ แล้วก็ไอ้ที่โพสต์โพสเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนก็เปลี่ยนโช้คจริงอะส่วนใหญ่ก็เป็นร้านโช้ค <laughs> เขาก็มาโฆษณากันเยอะก็เวลาอ่านก็ใช้วิจารณญาณในการอ่านแต่ว่าของโรงงานก็ถ้าเป็นคนที่ขับรถเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆขับไม่เร็วเนี่ยก็มันก็โอเคอยู่ในแง่ที่ว่าถ้าเราไปเจอถนนที่มันขรุขระนะโดยเฉพาะแถวแจ้งวัฒนะที่ถนนก็ไม่ค่อยจะดี
เออ อืม
ก็ตัวนี้มันก็เก็บอาการเพราะว่าแบบความขรุขระไปได้อยู่
เออเพราะว่าด้วยความที่เขาเซ็ตมานุ่ม
นุ่มนุ่ม
ใช่มันก็เลยเป็นข้อดีที่ว่าถนนกรุงเทพมันไม่ค่อยดี
ใช่
มันก็เลย feeling เขาเรียกอะไรนะแบบว่าคือถ้าเราขับไม่เร็วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นนุ่มไปสบายแต่ถ้าเราขับเร็วมันก็เป็นเรือไป
อ่า ใช่ ใช่
ประมาณนั้น
เกินเก้าสิบนี่ก็ก็เริ่มมีมีอาการละ
แต่เหมือนเขารู้นะว่าคนไทยชอบชอบเน้นนุ่ม
ใช่
มากกว่าเนาะต่อมาดูปัญหาต่อไปเดี๋ยวผมขอเปิด list แป๊บหนึ่งอ่าอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า ไอตัวเสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กบริเวณล้อหน้า
อ่า
เอออันเนี้ยเป็นไงเป็นไงมาไง
ถ้าถ้าคันเนี้ยไม่เป็นแต่ว่าเห็นอยู่เหมือนกันหลายคนก็บ่นบอกว่ามันมีเสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กเสียงเหมือนเหมือนไก่อะ
เออ <laughs> เลี้ยงไก่ในรถ
เออ แต่น่าจะเป็นพวกตัวเบ้าโช้คอะไรด้านหน้าเนี่ยอาจจะขันไม่แน่นอะไรสักอย่างเป็น defect
อ๋อก็คือไม่ได้เป็นทุกคัน
ไม่ได้ไม่ได้เป็นทุกคันแต่ว่าเห็นว่าเป็นอาการประจำรุ่นเหมือนกัน
ก็คือศูนย์ยินดีเปลี่ยน support ฟรีให้
ก็ทางศูนย์ก็บอกว่าถ้าถ้ามีปัญหาก็ไปเคลมกับเขาได้แต่ว่าระยะเวลาอะไรต่างๆก็ใช้เวลานิดนึง
อ่า
การบริการเนี่ยยังสู้ค่ายญี่ปุ่นยังยังไม่ได้อะยังคนละชั้น
เออจริงเนาะตอนเนี้ย มันก็กลายเป็นว่าคือค่ายจีนหลายๆค่ายเน้นขายก่อน
ใช่
กูขายก่อนแล้วเดี๋ยว support เดี๋ยวกูมาทีหลัง
ใช่
อารมณ์อะไรกูไม่สต็อก
อ่าถูก
รอมึงเสียก่อนเดี๋ยวกูไปสั่งมาให้
อ่าอย่างหลังคาเนี่ยหลังคาเนี่ยไปเปลี่ยนมาตอน ประมาณช่วงมกรา
เออไม่เป็นไรเป็นไร
เพราะว่าไปขับตามรถบรรทุกแล้วหินก้อนหินก้อนกรวดเนี่ยมันดีดใส่หลังคาก็เลยเกิดรอยรอยแตก
โอ้ สวย แต่นี้ก็ใช้ประกันชั้นหนึ่งไป
ก็ใช้ประกันชั้นหนึ่งไปกรุงเทพประกันภัยแต่ว่าความแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าประกันเนี่ยเขาให้ไปเข้าศูนย์แต่ว่าไปเข้าศูนย์โตโยต้า โตโยต้าตลิ่งชัน
<laughs> ทำ อะไรวะ
เอ๊ะเอ๊ะตอนแรกตอนแรกก็งงเอ๊ะรถกู
งง
บี วาย ดี แต่ว่าให้ไปเข้าศูนย์โตโยต้าพอพอไปจริงๆเนี่ยก็เพราะว่าไอ้ศูนย์โตโยต้าที่ตลิ่งชันเนี่ยเขารับซ่อม
อะไรวะ
บี วาย ดี ด้วย
อ่า
ก็เห็นทั้ง atto ทรี เห็นทั้ง Seal เห็น
dealer
Dolphin ที่แบบประสบอุบัติเหตุมาก็ไปซ่อมเหมือนกัน
ก็ก็เป็นเรื่องแปลกดีนะครับไม่เคยเจอ
เป็นเป็นเรื่องแปลก แต่ว่าตัวอะไหล่เนี่ยตัวกระจกข้างบนเนี่ยรออะไหล่ประมาณหนึ่งเดือนก็ไม่ก็ไม่ค่อยเข้าใจแบบว่าคลังอะไหล่ล้านชิ้นเนี่ยเขาทำไมเขาไม่เก็บกระจกไว้ หรือเขาเก็บพุกเก็บน็อตไว้ซะเยอะ
เออ เนี่ยใช่ใช่มีโฆษณาโฆษณาโฆษณาว่าเออกูอะไรเป็นล้านชิ้น
ก็ไม่ได้อยากแซวนะแต่ว่ามันเราต้องรอดึงหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็อดคิดไม่ได้ว่าเขาเก็บพุกไว้เยอะเกินไปหรือเปล่า
<laughs> เก็บพกหนึ่งล้านตัว
ล้านตัว
ปัญหายอดฮิตอีกอันนึงเหมือนกันโอ้อันนี้ทุกคนก็พูดโพสต์ตลอดตั้งแต่รับรถใหม่ๆจนถึงตอนนี้ในกลุ่มก็คือเรื่องของ
อืม อืม
กลิ่นเข้ารถทั้งทั้งที่
อ่า
ปิดระบบไหลเวียนอากาศจากภายนอกแล้ว
อ่า เป็น
เป็น
เป็นวันอาทิตย์แรกเลยเป็นขับตามรถเมล์
อ๋อ
โอ้โหกลิ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เต็มจมูกเลย
<laughs> คือปกติรถอื่นไม่เป็นเนาะที่เราเคยขับมา
รถอื่นไม่เป็น
ใช่ไหม
ใช่แล้ววันนั้นก็ถาม ถามไปทางเซลล์เซลล์ก็ไปถามช่างมาให้เหมือนเข้าใจว่ามันจะต้องไปกดเปิดกดปิดแล้วกดเปิดกดปิดเหมือนทำประมาณสองรอบ
ทำเพื่อ
ก็ก็งงเหมือนกันนะทำทำไมแต่ว่าหลังจากนั้นไม่เป็นปัญหาจริง
อ๋อเหรอ
เขาเป็นเป็นอยู่ครั้งเดียว
เฮ้ยมันเป็นบั๊กซอฟต์แวร์แล้วเด็ก
เออ น่าน่าจะบั๊กอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ตอนแรกเราคิดว่ามันน่าจะเป็นที่เขาให้กรองอากาศแล้วไม่ดีแต่ทีนี้พอบอกว่าเป็นแก้ปุ่มแล้วหายเนี่ยก็ทึ่งไปใหญ่เพราะว่าอะไรกัน
อ่า อืม เออ น่าจะซอฟต์แวร์อะไรเนี่ยเขาก็เลยมีแบบว่าเฟิร์มแวร์แก้แก้นู่นแก้นี่มาเรื่อยๆไอ้เตือนออกนอกเลน
เออ อ่า
มันมันก็ดีขึ้นนะจากวันแรกที่ออกรถมา
ตอนแรกเขาบอกว่ามันดึงแรงแทบจะแขนหักใช่ไหม
มันใช่ใช่หลังๆอะมันมันก็ดึงแรงแหละแต่ว่าความ aggressive มันน้อยลง
เออ
แต่ว่าถ้าไปเทียบกับ Tesla ที่เคยขับมาเนี่ย
อืม smooth เนาะ
Tesla smooth กว่าเยอะความเนียนในการเข้าโค้งของ
มันอาจจะ
บี วาย ดี เนี่ยถ้าไปเทียบกับ Tesla ยังถือว่าไม่ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้แต่ปกติปกติก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าถนนถ้ามันไม่ได้โล่งจริงๆมันก็กินแบตอยู่เหมือนกันในแง่ที่ว่ามันจะไม่ค่อยพยายามผ่อนคันเร่ง
Adaptive Cruise Control ใช่ป่ะเพราะว่ามันก็เหมือนกับการแช่คันเร่งตลอดเวลาเนาะ
ใช่ ใช่
เออ
แต่แต่ถามว่ามันช่วยเพิ่มความผ่อนคลายได้ไหมมันช่วยได้จริง
จริงๆมันไม่ใช่ option ความปลอดภัยนะทุกคนมันเป็น option ความสบาย
ใช่
เอออันนี้เห็นต่อตัว Android Box มาด้วยอันนี้ถือว่า
ใช่ใช่ก็ต่อ Android Box มาด้วยเนื่องจากว่าเอาจริงก็อยากดูพวก YouTube ดู Netflix เวลาที่แบบรถติดๆเป็นแอปต่างๆอ่ะอันนี้เราก็โหลดมาเองเหมือนเป็นแท็บเล็ตเครื่องหนึ่ง
อ่า อ่า ประมาณเท่าไหร่นะตัว Android Box นี้
อ่าประมาณ สามพัน กว่าบาทอ่าสมมติอยากดูวิดีโออยากดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ขับรถก็ระมัดระวังนะครับ
ใช่ ทีนี้เรามาถามคำถามที่ทุกคนอยากรู้กันต่อเขามาถามว่าสรุปต้องติดตะแกรงกันหินข้างหน้ารถไหมเพราะว่าเออเห็นเห็นดีดหม้อน้ำบุบหม้อน้ำแตกก็เลยแบบเอ้ามันยังไงกันล่ะเนี่ย
อืม เห็นดีดหม้อน้ำใช่ไหม อ่า ก็ยังไม่ได้ติดแต่ว่าเพิ่งกดอยู่ในตะกร้า Shopee ก็คิดว่าจะติดเอามาติดเหมือนกันยอมรับว่าไอ้ตรงกระไอ้กระจังด้านหน้าเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรกัน
เออ อืม
แล้วตัวหม้อน้ำเนี่ยถือว่าสำคัญกับระบบหล่อเย็น
ใช่
เพราะว่าถ้าระบบหล่อเย็นมีปัญหานั่นหมายความว่าแบตเตอรี่เนี่ยอุณหภูมิจะสูงขึ้น
อืม
อุณหภูมิสูงขึ้นแบตเตอรี่ก็จ่ายไฟได้น้อยลงทำให้รถเนี่ยมีปัญหาในการขับเคลื่อนไปด้วยเหมือนมันเป็นจุดอ่อนของมัน
อ่ะ อ่า
อันนี้แบบ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องวัสดุการผลิตหรือเปล่า
ใช่ใช่แบบหม้อน้ำรถญี่ปุ่นน่าจะแบบว่าแข็งแรงกว่าแบบทนทานต่อแบบหินต่อกรวดอะไรเงี้ยได้ดีกว่า
นั่นสินะมันก็เป็นหนึ่งที่
อืม
เราก็คลับแคลงใจกันอยู่นะว่า ด้วยราคาที่ทำมาได้มันก็ต้องมีลดคอสบางอย่าง
ใช่
เออ
แต่ว่ามันบางอย่างก็เกินไปเนาะเพราะว่า มันก็สร้างความเสียหายให้กับหม้อน้ำถ้าแบบใช้ของคุณภาพดีขึ้นมานิดนึงก็
ใช่ใช่
ผู้บริโภคจะได้ไม่ต้องไม่มีปัญหาหรือว่าต้องมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
เออ
ไปติดตะแกรงเองอะไรอย่างนี้ ก็ตอนนี้ก็ขับอยู่บนแจ้งวัฒนะเนาะ ก็สังเกตได้ว่าแบบช่วงล่างก็จะมีมีความแบบเด้งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่าคือไอไอตอนที่เราวิ่งด้วยความเร็วก่อนหน้านี้ที่เราวิ่งขึ้นสะพานอ่ะมันจะเจอคอสะพานด้วย
อ่า อ่า
เออมันก็จะมีอย่างที่บอกคือมีรี rebound ใช่ไหมมันแบบจึ้งจึ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่
rebound ดึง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  อ่าเดี๋ยวมาลองขับเลยไหม
ได้เดี๋ยวเราลองหาที่จอดก่อน
บอก ลองได้เองได้ได้ได้
จะได้ดูกันว่าที่ ท่านผู้ใช้จริงเนี่ยพูดอ่ะมันจะเป็นจริงไหมคือผมเอง
อ่า มันจริงหรือไหม
อ่าโอเค ตอนนี้เรามาลอง เป็นผู้ขับกันบ้างนะ
ไป
ตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ปกติจะคิดในใจว่าแบตหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะขับได้ประมาณสี่กิโล
จริงๆเหมือนเหมือน Headlight Mag เขามี test
อืม
มาเนาะว่า คันไหนรถไฟฟ้าแล้วเออแบบคันไหนประหยัดสุดใช่ป่ะ
อืม
ทีนี้เหมือนเหมือน Dolphin อ่ะจะได้จะได้ระยะทางต่อหนึ่งหน่วยกิโลวัตต์อ่ะได้เยอะสุดเลย
ก็ก็เยอะเหมือนกันโดยเฉพาะตัวล่างอ่ะตัว
ใช่ป่ะ
standard
อืมตัวนั้น
จะได้ มันจะกินไฟน้อยกว่าเพราะว่าโดยมอเตอร์ที่เล็กกว่าแบตเล็กกว่าน้ำหนักเข้าใจว่าต่างกันก็พอสมควรเลย
ก็ก็ใช่ครับเพราะว่า แบตตัวนี้หกสิบ
หกสิบจุดสี่
กิโลวัตต์
กิโลวัตต์อาว
ตัวนั้นมันสี่สิบสี่จุดจุดนิดนิด
ใช่สี่สิบสี่จุดเก้า
อ่ามันก็น้ำหนักน่าจะต่างกันสักร้อยโลร้อยโล
ร้อยโล ร้อยโลร้อยโลได้เลย
มีผลเนาะแล้วก็มอเตอร์เบากว่าใช่ไหม
เบากว่า
มันก็กินไฟน้อยกว่า
ใช่เดี๋ยวหาที่ลองสักศูนย์ถึงร้อยก็ได้นะ ถ้าอยากลอง
ได้ตัวนี้เขา เคลมไว้แปดวิป่ะ
ประมาณประมาณเจ็ด
อ่าเพราะว่าเป็นมอเตอร์ชุดเดียวกับ Atto ทรี
ใช่ Atto ทรี
อ่าตัวนี้ได้ของดีนะบอกก่อนคือคุ้มมากคือตอนแรกที่ออกสเปคมาก็ทึ่งนะแบบว่าให้ของเดียวกับตัวล้านสองเลย
อืม อืม
ในราคาแปดแสน
แปดแสนก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เลือกตัว extended range เพราะว่าแบตแบตใหญ่กว่าแล้วก็ได้มอเตอร์ตัวเดียวกันกับ
ตัวเดียวกัน อ่าใช่ใช่
Atto ทรี
อ่ะเออพูดถึงเรื่องแบตซะหน่อย
อืม
ลิเธียมไอออนฟอสเฟต
อ่า แอล เอฟ พี
ใช่ตอนนี้เคยเจอปัญหาที่แบบว่าพอแบตใกล้หมดมากๆแล้วอยู่แม่ง
วูบอ่า
วาร์ปหายไปเลยไหมเออ
เอ่อถ้าคันนี้ยังไม่เจอเพราะว่าที่ทำสิ่งที่ทำบ่อยๆคือทุกประมาณ ทุกเดือนเนี่ยจะพยายาม rebalance แบต
โดยการ
โดยการขับให้มันเหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วชาร์จให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จที่บ้าน ก็จะใช้เวลาประมาณ เก้า ชั่วโมง
อ่า
พยายามทำทุกเดือนจริงๆแล้วเขาแนะนำอยู่ที่ สามถึงหก เดือน
ชาร์จด้วย เอ ซี ใช่ไหมครับ
ชาร์จด้วย เอ ซี ชาร์จด้วย เอ ซี การ rebalance แบตเนี่ยทำให้ตัวแบตเตอรี่ไอตัว indicator มันบอกตัวแบตเตอรี่เที่ยงตรงมากขึ้น
เออ
ตัว แอล เอฟ พี เนาะตัวช่วงปลายๆของตัวแบตเตอรี่มันจะจ่ายไฟกำลังโวลต์เนี่ยน้อยกว่าตอนที่แบตมีเปอร์เซ็นต์สูง
ไอไอ battery health เราเราเช็คด้วยตัวเองได้ไหม
ๆอืม battery health อ่าต้องไปเช็คกับศูนย์
กระสุน
ตอนไปเช็ค ห้าพัน โลศูนย์ก็ให้ดูอยู่ อยู่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดห้า สักอย่างเปอร์เซ็นต์
อ่า
เอาศูนย์ก็เอามาให้ดูอยู่
ปกติเราควรจะคิดว่าค่าความเสื่อมต่อหนึ่งปีเนี่ยเอาใหม่สิบปีเนี่ยคิดว่าแบตควรจะเสื่อมไปขนาดไหน
คิดว่า สิบ ปีก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้มั้ง แต่ถ้าขับเยอะก็อาจจะมากกว่านี้
อ๋อโอ้อันนี้ช่วงล่าง
อ่ารู้เลยครับมันมันมัน
<laughs>
เรียกว่า
เนาะ
เด้งๆนะ
แต่พอเจอถนนไม่เรียบแล้วก็รู้เลยแล้วก็
อ่าชัดนะ
ในกล้องไม่รู้จะเห็นไหมแต่ว่า
อาจจะเห็นว่าหัวหัวเราโยกอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่คือมันเป็นเพราะว่าตัวรถเขาเซ็ตมาแบบว่าให้มันเป็นแบบมี crossover เล็กๆมันก็เลยสูงมันก็เลยมีโยก
อืม อืม อ่าโอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาลองศูนย์ถึงร้อยกันนะ
อืม
สามสองหนึ่งไปโอ้มันมีอาการ
torque steer
ใช่สะบัด
ชัดมากเลย
แต่ไม่รู้ในกล้องได้ยินเสียงไหมมันมีเสียงแบบ
อีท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 
ใช่อ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่วิ่งแล้วกลางหมุนจุดยางมันแตกคา
<laughs>
ซวยเลยนะ
แล้วแบบรู้สึกว่ามีล้อหลังออกอาการสะบัด
ใช่คือดึงมาที่พวงมาลัยอย่างนี้เลยครับยางที่แถมมาเป็นของ
ลิ้นหลง
หลินหลงนะ
สองศูนย์ห้าห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด
ก็
ไม่ได้เรื่อง
<laughs> ทุกคนบ่นนะว่าว่ายางอ่อนแอ
จริงแตกแตกก็ไปหลายคนละ
เจอ เจอหลุดแล้วแตกใช่
อืม
นะก็เป็นหน้าที่เราที่เราต้องมาเปลี่ยน
ต้องไปเปลี่ยน
หวังว่าพอ บี วาย ดี เอาคันนี้มาประกอบไทย
อืม
จะได้สเปคยางใหม่
ก็น่าจะเป็นไปได้นะ
สุดท้ายทางโชตะมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่สนใจตรงดอลฟินบ้างไหมว่าต้องคำนึงถึงอะไรอะไรมันบ้าง
ครับก็ Dolphin จริงๆก็เป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยครับในแง่ที่เป็นรถไฟฟ้าที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ออปชั่นดีแล้วก็การขับขี่ก็ถือว่าโอเคแต่ว่ารถไฟฟ้าก็เป็นถือว่ายังเป็นสิ่งใหม่ในบ้านเราเนาะก็ต้องตัดสินใจกันดีๆว่าที่บ้านของคุณเนี่ยเหมาะหรือเปล่าครอบครัวต่างๆการเดินทางเนี่ยเหมาะหรือไม่เพราะว่ารถไฟฟ้ามันก็ตอบโจทย์ในการเดินทางของมันรถน้ำมันก็มีข้อดีของมันอยู่รถไฮบริดก็มีข้อก็มีข้อดีของมันอยู่
นะครับวันนี้ผมเกมจากการซีและโชตะ
ครับ
ขอลาไปก่อนเนาะ
ครับสวัสดีครับ